สวัสดีครับ ชาวบ้านไลวิพาย วันนี้มีนำเสนอฮะ เป็นคาบูของอะไรนะ
N Pro ครับ
N Pro ครับ ของยี่ห้อ
ยี่ห้อ Honda
Honda
N Pro Arm
N Pro Arm ผลงานการประดิษฐ์จากน้องเจนนะครับ น้องเจนRider ก็ไม่มีอะไรมากครับทำอะแดปเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ต่อคอ อันนี้เป็นปลอกเพื่อลดเอเพื่อลดการสั่น ปลอกกันสั่นหรืออะไร เป็นท่อยางอ่ะ เพราะว่าเครื่องรถยนต์จะค่อนข้างสั่นกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ ถ้าสั่นมากๆเนี่ย น้ำมันในห้องลูกลอยมันจะกระชอก แล้วก็การดูดอะไรพวกนี้การชงมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้ได้รับการแก้ไขมาแล้ว เมื่อวานเห็นว่าต่อตรงๆก็ทะลักใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
เนาะเดี๋ยว test ให้ดูฮะไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ ทีเดียวติดครับ มาดูการไหลของน้ำมันนะฮะ มาดูการไหลของน้ำมัน อันนี้ใช้สายน้ำมันของมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า ที่เห็นตรงนี้ก็คือว่า เหมือนกับกั้นแรงดันมานิดนึงอ่ะ เพราะว่าน้องเจนใช้ปั๊มติ๊กไฟฟ้า เสียงดูดมันมาก
ใบพัดมองเห็นได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
คันเร่งค้างว่ะ
<laughs> อะไรนะ
เออได้ได้ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยฝากระโปรงปิดเองอัตโนมัติ
ไป ไปลองกัน เข้าได้ปะ
ได้ครับ
เกียร์คอครับอ่าลืมบอกไปเป็นเครื่อง Mazda พันเดิมๆครับ โดยรวมแล้วตัวเครื่องยังสภาพดีอยู่ฮะกำลังอัดเยี่ยมมาก แล้วก็เกิดปัญหาที่ว่าอันเก่าเนี่ยคือคาบูมันค่อนข้างรวนหน่อย เลยเริ่มจากตอนแรกเอาคาบูนะ เอ สิบสอง
ครับ
มาใส่ อ่า อันนี้เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งฮะ สามารถใส่ได้พอดีครับ หน้าแปลนไม่ต้องแปลงเลย คาบูของเครื่อง เอ สิบสอง สามารถใส่กับหน้าแปลนของอ่าเครื่อง Mazda พันได้เลย หน้าแปลนมันห้อยดีนะที่มันตั้งอยู่สามารถใส่ได้เลย เสียงดูดโคตรมันเลยวะ
พี่ระวังด้านนั้นจุนะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่ รถเยอะมาก
ถ้าคันเร่งค้างต้อง
ต้องย้ำนิดนึง
กด กดคันเร่งอีกทีแล้วมันจะคืน
จะมีปัญหานิดนึงแต่ว่าน้องเจนกำลังจะไปแก้ไขคือใช้คันเร่งของใช้สายคันเร่งของมอเตอร์รถจักรยาน
ครับ
ย้ำหัวแล้วก็ต่อตรงข้างบนนะฮะ เมื่อกี้เออถ้าถ้าสังเกตจะเห็นอยู่ มันมาก อัตราเร่งดีมาก
ครับ เวลาเวลาจะให้มันเบาก็คือต้องตึกกระแทกคันเร่งแล้วมันจะคืน
อ่านิดนึง มันจะมีค้างนิดนึงเดี๋ยวว่า จะลองถ่ายเอ้ยไม่ใช่อะไรนะหล่อลื่นดู
ครับ คล้ายรถติดโบเลยนะพี่
มันติดตีนมากเลยนะ ลองตั้งลำดูไหม
<laughs> ลองเลยพี่ โอ้โห
มีเอียดอ่ะมีเอียดอ่ะ มันวิ่งได้การใช้งานสบายมากครับ การใช้งานสบายมาก แต่จะมีนิดนึงคือคันเร่งค้าง แล้วก็ย้ำนิดนึง ต้องเฮียแวนโทหน่อยนะแต่ว่า เยี่ยมมากเลยอ่ะ
รถหลังอะพี่
นี่กดเกียร์สี่ อยู่เกียร์สี่นะครับลักษณะการกดก็คือ high load high load อาการดีครับไม่มีสะดุด นิดนึงแต่ว่า ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับเป็นอะไรอะ ไม่ถึงกับเครียดอะทำได้สบาย หนึ่งยูเทิร์นฮะแต่เราไม่ได้จับเวลานะแต่ว่า มีเอียดอะมีเอียดอะเกียร์สองมีเอียดอะ
เจอออดี้คันด้านหน้าว่าจะท้าแข่งกันหน่อยนะครับ โอ้ยกระแทกเลย
มันไปได้อ่ะ ตอนนี้เสียงดูดก็เหมือนกับว่าคือมันไม่มีกรองอากาศอยู่
ครับ
กำลังจะทำกำลังจะโมขึ้นมานะ ถ้ามีนะแรงต้นน่าจะดีกว่านี้ มันโล่งไป เกียร์สี่นิดหน่อยฮะแต่ไม่มีปัญหา
ใช้ได้เบรกมันต้องย้ำอยู่นะพี่
นิดนึง เฮ้ย ไม่ต้องเท่าไหร่นะ
เขาค้อน่าจะไหวนะครับอย่างนี้
เบา ไหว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  เบาไม่ดับ สบายมากเบาไม่ดับเลย จอกนอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวขวาง <laughs> สุดยอดครับคาบูเอ็นโปเดี๋ยวมาดูท่อไอดี ดูสภาพก่อนนะ ท่อดีเย็นมากครับจับได้เลย เมื่อกี้น้องเจนเข้ามานี่ เทน้ำเกาะ ไอ้น้ำแบบเปียกๆเลยนะ แล้วมาดูปลายท่อฮะ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่สังเกตได้ว่าตรงเนี้ยเป็นเขม่า ก็คือว่ามันมีไอ้น้ำออกมาเมื่อกี้เราไปซัดกัน มันเป็นเขม่าเนี่ยอย่างเงี้ย คือ การเผาไหม้ส่วนผสมอัตราส่วนผสมดีมาก เดี๋ยว ต้องใช้เวลา เทสอีกสักแป๊บนึง น่าจะโอเค เดี๋ยวก็จะไล่ผลเพิ่มครับรายงานผลเพิ่มอีกนิดนึง แดด
ยังไม่ได้หยุด
อ้าว